สวัสดีค่ะ ท่านใดสนใจเห็ดเผาะนะคะ ทักส้มได้เลยนะคะ ไม่รู้ว่าเขาขายโลเท่าไหร่ เดี๋ยวขอไปนี่ราคาก่อน แต่ไม่รู้เขาจะส่งยังไงเนาะ น้องชายไปหามาค่ะ นี่เยอะ มันบอกว่าเยอะ แต่อีกอย่างหนึ่งเขาไม่มีตลาดรองรับไง แต่นี่มันเสียนะคะตัวนี้ ตื่นสายเขาจะแกงใส่บาตร ฝนตกหนักมากค่ะเมื่อคืนนี้ ตกแบบอย่างแบบไอ้นี่เลยอะ อันนี้ประมาณ 2 โลนะคะ 2 โล นี่ เห็ดเผาะ ไม่รู้ว่าเขาขายโลกันยังไงอะ เนี่ย ถามได้เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักไลน์ส้มมาได้เลยนะคะเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เห็ดถามว่าเยอะไหม มันก็พอได้อยู่ แล้วน้องชายเขาก็เลยบอกว่า ถ้าสมมุติว่ามีตลาดรองรับ แล้วเดี๋ยวส้มจะไปดูก่อนว่าเขาส่งกันยังไงถึงให้มือลูกค้าแบบว่ามันสดอะ เนี่ยค่ะ มาปลุกเมื่อกี้นี้ คือสามารถสั่งแล้วก็คือให้น้องส้มอะไปหา แล้วก็ให้แบบหลานๆไปหามา คือเขาจะไม่เอามานะคะ แต่ว่าถามว่ามันก็จะเป็นรอบเป็นรอบอะเนาะ เพราะว่ามันแก่ เนี่ย เริ่มแก่แล้ว เยอะค่ะแถวภู โอเคค่ะ ท่านใดสนใจทักส้มมาได้เลยนะคะ เห็ดเผาะค่ะ